โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV และมี ID ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า 190,000 คน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติม ROV นะครับใช้เพียง Open ID เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูขั้นตอนของการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับผมหรือใครสะดวกแอดไลน์ @richmanshop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับผมทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผม จากนั้นส่ง Open ID กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ 5-45 นาทีเพียงเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับเพราะผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่8ธันวาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นวงแหวนเวทตัวร้ายนั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่10คูปองนะครับกิจกรรมนี้เราจะมีโอกาสได้รับ skin ของมาล็อกแล้วก็ skin ของเตียวเซียนนั่นเองนะครับผมกิจกรรมนี้เขาก็ระบุไว้นะครับว่าการันตีเหรียญ skin ตัวร้ายทุกๆการสุ่ม5ครั้งนั่นเองก็คือในการสุ่ม5ครั้งก็คือ50คูปองเราจะได้รับ1เหรียญนะครับผม โอเคไม่รอช้าเดี๋ยวผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยละกัน นี่นะครับผมกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้เนาะในการเล่นนะครับเราจะต้องใช้อันนี้นะครับคัมภีร์ตัวร้ายในการเล่นนั่นเองก็คือใช้อยู่ที่10คูปองนั่นเอง สำหรับ skin นะครับที่เราจะมีโอกาสได้รับมี skin อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนเลยละกันนะครับผมอย่างเช่น skin ของมาล็อกนะครับ skin แรกเป็น skin นี้ เป็น skin ระดับ ultimate เลยนะครับ ซึ่ง skin นี้ผมมีแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับเป็น skin นี้เป็น skin ฮาโลวีนนะครับ อันนี้ก็หายากมากๆเลยเนาะ skin ต่อไปนะครับเป็น skin นี้ skin นี้จะได้ใน Valor Pass นั่นเองซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เติม Valor Pass ของ season นั้นนะครับผม limited สีส้มเนาะ skin นี้นะครับเป็น skin ระดับ legend นั่นเอง Evil Shogun เนาะ skin นี้นะครับผมเป็น skin ระดับ limited สีเขียวนะครับ skin นี้ก็ค่อนข้าง rare เหมือนกันเนาะ แล้วก็ skin นี้อันนี้เป็น skin แจกฟรีนะครับ limited สีเขียวนะครับผม อันนี้ก็เป็น skin ของวาล็อกนะครับ ต่อไป skin ของเตียวเซียนนะครับผมก็จะมี skin นี้ เป็น skin วาเลนไทน์นั่นเอง อันนี้ผมมีแล้วนะครับ skin นี้จะเป็น skin ฮาโลวีนนะครับผม ซึ่ง rare มากๆเลยเนาะ ส่วน skin นี้นะครับจะเป็น limited สีส้มนะครับ อันนี้เป็น skin แจกฟรีนะครับ limited สีส้มเหมือนกัน skin นี้เป็น skin ระดับ legend นะครับผม skin summer ชุดว่ายน้ำนะครับ และ skin สุดท้ายของเตียวเซียนจะเป็น skin นี้ เป็น skin ระดับ heroic นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น skin ทั้งหมดนะครับผมทั้งหมด 12 skin ด้วยกันที่เรามีโอกาสได้รับในกิจกรรมนี้นะครับรวมไปถึงเหรียญ skin วายไลน์ด้วยเหรียญพวกนี้ก็มีโอกาสได้รับเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู rate ก่อนเลยละกันเนาะก็สำหรับ rate นะครับผมวงแหวนเวทวายไลน์นะครับผมก็เขียนไว้ว่าการันตี 1 เหรียญ skin วายไลน์นะครับทุกๆการสุ่ม 5 ครั้งนั่นเอง โอกาสที่เราเล่นและเราได้รับ skin อยู่ที่ 1.34% ถือว่าน้อยมากๆเลยเนาะส่วนเหรียญ skin วายไลน์อยู่ที่ 16.48% เท่านั้นก็โอกาสที่เราเปิดแล้วเราได้รับเหรียญก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับผมส่วนเกลือนะครับ Emoji Effect แล้วก็ชิ้นส่วน rune อยู่ที่ 82.18 เลยนะครับผมค่อนข้างได้เกลือค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคก็ในการแลกเนาะเมื่อเราได้รับเหรียญ skin วายไลท์มาแล้วก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่า skin ที่ผมมีมันใช้กี่เหรียญเนาะเพราะว่ามันจะไม่ได้ขึ้นโชว์นะครับส่วน skin ที่ผมไม่มีอย่างเช่นอันเนี้ย skin ฮาโลวีนของมาฮาล็อกนะครับใช้อยู่ที่ 16 เหรียญนะครับเดี๋ยวเซียนฮาโลวีนก็ใช้อยู่ที่ 16 เนาะ skin นี้ limited สีส้มนะครับอยู่ที่ 13 นะครับเตี๋ยวเซียนก็ 13 อันนี้ก็ 13 นะครับส่วน skin เนี้ยเป็น skin limited สีเขียวใช้อยู่ที่ 7 นั่นเอง แล้วก็พวกเนี้ย5 skin 6 skin เนี้ยที่ผมมีแล้วผมไม่รู้ว่ามันใช้เท่าไหร่เนาะก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ก็ลองดูกันนะครับผม ในการแลกก็มาแลกตรงนี้ได้นั่นเองครับ โอเคก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมนะครับเราจะต้องมาซื้อตรงนี้ก่อนนะครับผมสำหรับคัมภีร์ตัวลายนะครับผมไหนๆก็วงแหวนเวทมาทั้งทีมันก็จะมีแบบคัมภีร์ที่ลดราคา 50% นะครับผมนี่จาก 50 คูปองเหลือ 25 คูปองเท่านั้นผมก็ทำการซื้อเลยนะครับ เพื่อไปเล่นกิจกรรมโอเคได้มา 5 ชิ้นแล้วจากนั้นก็ไปเล่นกิจกรรมกันเลยนะครับผมก็จะสุ่ม 5 ครั้งนะครับมาลุ้นกันว่าใน 5 ครั้งนี้เราจะได้เหรียญ skin วายไลท์หรือว่า skin หรือเปล่านะครับผมครั้งที่ 1 นะครับมาสุ่มกันดูนะครับครั้งที่ 1 จัดไป โอ้โห ประเดิมด้วยเกลือเลยนะครับผม โคตรเกลือ ครั้งที่2นะครับผม โอกาสที่เราจะได้รับเหรียญมันอยู่ที่ 16% เท่านั้น คือมันน้อยจริงๆนะครับ น่ะ เห็นไหมเกลืออีกแล้ว <laughs> ครั้งที่3นะครับ บอกเลยว่าเกลือจริงๆ เหรียญไหม ได้มาเหรียญแล้ว1เหรียญนะครับผม ต่อไปครั้งที่4นะครับ จะได้อีกไหมนะ โห ได้แต่กล่องชิ้นส่วนรูนนะครับผม ต่อไปครั้งที่5 คิดว่าครั้งที่5น่าจะการันตีเนาะ ก็น่าจะได้มาอีก1เหรียญนะครับ อ้าว ไม่ได้ เดี๋ยว มันบอกเล่น5ครั้งการันตี1เหรียญนี่นา ทำไมเราไม่ได้อะครับ งงเลย ก็ไม่เป็นไรเนาะ ผมก็ได้มา1เหรียญในครั้งที่4หรือครั้งที่3นี่แหละนะครับผม ประมาณนี้ละกันมารีวิวกิจกรรมนี้คร่าวๆ คิดว่าโอกาสที่มันจะได้รับเหรียญมันค่อนข้างยากนะครับ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก็ก่อนจากกันไปเนาะ ผมก็ขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยนะครับ บริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับ รวมไปถึงตอนนี้ทางร้านก็มีบริการเติมเกมผ่านทางเว็บแล้วนะครับ ใช้แค่ Open ID เท่านั้นนะครับ สะดวกรวดเร็วแน่นอนนะครับผม โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ